สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน DisgaeaRPG นะครับสำหรับวันนี้ก็อ่า War Division มันก็เงียบๆเหงาๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำคลิปอ่า DisgaeaRPG นะครับไม่ได้สอนเล่นนะครับวันนี้จะมากาชาเลยครับจากอ่าเพชรที่ผมสะสมมาแล้วก็เพชรที่เคยเติมไว้เมื่อตอนเกมเปิดใหม่ๆนะครับจริงๆก็พยายามจะเติมให้น้อยๆอะฮะเกมนี้นะฮะ <laughs> ตรงนี้เขาเขียนไว้ครับ The most evil อาร์ พี จี ครับแน่นอนเพราะว่าเอ่อ มัน evil เหลือเกิน <laughs> ในการเติมในการจั่วกาชานะครับ ก็พอดีว่าเป้าหมายของวันนี้ของผมก็คือโรซาเลีย ในชุดยูกาตะนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะก็จะมาใน รูปแบบของกาชาตัวใหม่นะครับ เป็นตัว limited นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปก็จะมี คือมีเพชรเพศที่จั่ว จั่ว จั่วการันตีได้ แล้วก็มีเพชรฟรีจั่วได้อยู่ประมาณอีกสักนิดสักหน่อยฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะจั่วกันพอประมาณแล้วกันนะครับ อ่าดูแล้วกันว่าจะได้อะไรมั่งไหม แล้วก็ดูว่าผมจะเกลือไหมจะรอดไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจากจั่วฟรีกันแล้วกันครับ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันฮะ ก็เกลือตั้งแต่แรกกันเลยทีเดียว แต่วันนี้ผมจะต้องดวงดีผมมั่นใจอย่างนั้น <laughs> ผมอยากได้อ่า New Year โรซาลินมากเลยครับ เพราะว่าเป็นตัวที่อ่าเร่ง turn ให้กับอ่าเพื่อนๆในทีม ทั้งทีมนะครับนะ
新しい飼い主にゃ。
จั่วฟรีก็อย่างเงี้ยฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูซิว่าเรามีอะไรอยู่บ้างอ่า มีลดราคานะครับ จ่ายเพศแบบถูกๆครับ ลดราคาครับ เอาสักหน่อย อืม ไปครับ นี่ได้สามดาวขึ้นไป อ่า อ่าไอ้ไม่ไม่แต่จั่วเนี้ยมันสองดาวนะ ไม่ได้การันตีอะไรเลย แต่ดูเหมือนผมจะไม่ได้อะไรดีๆหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยเขามีคนบอกว่าพระจันทร์แดงมีโอกาสได้ของดีๆ แต่ก็เมื่อกี้ก็พระจันทร์แดงก็ไม่เห็นได้อะไรเลยวะ <laughs> โอเค มาเรามาดูโรซาลินกันดีกว่า อันนี้ อ๋อ บอกจั่วได้สามไทม์นะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมจะจัดไปสองทีเลยแล้วกัน ไปครับ มาครับ ไงมันก็การันตีแล้ว อ่า ไปครับ เนี่ยเห็นไหมพระจันทร์แดง <laughs> ดูซิว่าจะมี แถมมากกว่าหนึ่งอันไหมนะ <laughs> พินนี่นี่รักผมจังเลย
頑張るっす。ああ、お迎えが来たみたいじゃ。
มาครับ
エリエリー。諸行無常。
เย้
頑張るっす。
เย้ มัน rate up มัน rate up สองตัวสินะ น้อย ยูคิมารุนายเป็นแถบเลยจะมาแถบเราอีก ฮึม ฮึม ไปครับ น้อย <laughs> เอาเถอะ yes ได้แล้วครับ
最初から決まっていたことさ。
<laughs>
よろしく。
มันการันตีครับ
よろしくお願いしますね。
จั่วการันตีการันตีเนี่ยแหละดีแล้ว
よろしくな。俺の命、あんたに預けた。
อืม ไหนดูสิ
愚かな。
อ่า ได้แล้ว เฮ้ย ขาดอีกเจ็ดร้อย อืม อันนี้ล่ะ ไหนดูเรทสิ อ๋อ ก็จะเรทแย่กว่าเมื่อกี้นิดนึงฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เราได้มาก่อน ดูซิว่าเราจะไปต่อกันดีไหมฮะ <laughs> ไหนนะ นี่ อ่ะ ดู skill ก่อน อ่า อ่า บวก เอ โอ อี damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับปาร์ตี้ด้วย อ่า แล้วก็ถ้าเกิดได้ ได้ เอ็น อี หนึ่ง แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดเพื่อนที่ อ่า High Grade Action Gauge อ่า อ๋อ บวก Attack บวก E สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า turn N หนึ่ง turn ดูดีจังเลย เก่งมากเลย ไปจั่วต่อ <laughs> น้อย <laughs> อ่ะ จั่ว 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 จั่วให้ครบครบ จั่วให้หมดหมด <laughs> ขอเยอะๆหน่อย อืม ถ้าเกิด เอ็น อี ห้า นี่เก่งมากๆเลย ผมไปได้ไกลมากๆเลยตัวนี้ฮะ <laughs> เป็นตัวที่ดีจริงๆ ไปครับ ไม่รู้แล้วล่ะ ตอนนี้ ช็อตนี้ก็ <sighs> ถึงไหนถึงกันละ <laughs> มีเพชรอยู่เท่าไหร่ก็เท่านั้นละ
ああ、お迎えが来たみたいじゃ。
เอ้า อืม
今日からよろしくブヒ。
เลทคืออะไรกัน อะไรคือคิเลียเนี่ย
今日からよろしくブヒ。よろしくね。
เอาละ อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งแล้ว อย่าคิดมาก
お迎えが来たみたいじゃ。
หรือเปล่า
頑張ります。
อืม หน่อย <laughs> โอ้ เพชรเพชรที่ผมเคยเติมไว้นะครับ มันก็ได้จากไปผมไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมยังมีเพชรฟรีอยู่ นี่ ไปต่อแล้วกันครับ ไปครับ เฮ้ย ขอเถอะ ขอสักสองสามตัวได้ไหมนี่ เออ เออ
俺の命、
จะมีหลุดมาเพิ่มไหมนะครับ
あんたに預けた。
ต้องนั่งลุ้นหน่อยตอนนี้ <laughs> เออ สกิบัสน่ารักครับ มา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 
これは
อย่าเป็นยู
すごいです。
ตัวเลีย
俺様についてこい。
อี ลาว
よろしくね。
ลาวก็โอเคครับ โอเค โอเค อะไรก็ มาไงก็ไม่รู้แต่ก็มา อ่ะ ไปต่อครับ นี่ อะไรกันนี่ ขอโรซาเลียหน่อย เอาผี Oh my gosh อืม
新しい飼い主にゃ。よろしくにゃ
เกมนี้นี่บอกว่าเนี่ยครับ The most evil อาร์
頼むぜ。
พี จี เนี่ยครับ มันพูดถูกแล้วฮะ มันพูดไม่ผิดแม้แต่นิดเดียว
みんな
หุย
よろしくお願いいたす。
หุยซามูไรน่ารัก ยังไม่เคยได้
ー。よろしくね。
โอ้ยโอ้ยปวดเหลือเกิน กลับไปดูหน้าโรซาลินใหม่ อืม นะครับ อายามาแล้ว กระปุกทอง นี่แหละ ขอโรซาลินเถอะขอร้อง อย่าพลาดนะ ดูสิ
今日からよろしくブヒ。愚かな。
Yes <laughs> ดีใจจังเลย
今日からよろしくブヒ。
<laughs> ยังได้อีกนะครับ เราก็ มาแล้วก็ไปครับ <laughs> อุ้ย โอ้ เมื่อกี้เห็นสีแปลกๆอันนึงด้วย หลอกตาหรือเปล่า แต่ว่าสามดาวเยอะดีก็โอเคครับ ผมจะได้ไปทำหกดาว <laughs> โอ้โห เฮ้ย อะไรนี่
よろしくお願いしますね。
โอ้ โอ้
よろしくね。
最初から決まっていたことさ。
โอ้
僕頑張ります。
โอเค ผมหมดก๊อกแล้วครับ <laughs> เอาเท่านี้ก่อนนะ <laughs> เออ แล้วถือว่าไม่แย่ เราไปอัพ อัพนี่ อัพ เอ็น อี เลย แล้วได้ เอ็น อี ของลาฮาวด้วย แล้วก็ได้ เอ็น อี ของโรสลินด้วย ไหนนะ นี่ นี่ครับ ก็ เอ อี Damage ของ อันไลน์จะบวกแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาเลยครับ ไม่รอครับ
じゃあ遠慮なく改造させてもらおうか。
อืม นี่ <laughs> มีเสียงอ้า แล้วก็ลาฮาวด้วย เอ็น อี แปด เอาเลย
じゃあ遠慮なく改造させてもらおうか。
ไป เอาครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ กาชาของเกมนี้ก็ประมาณนี้ฮะ เมื่อกี้จั่วไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด ทีก็เจ็บๆประมาณนี้เลยก็ <laughs> อ๋อ ถ้าทำครบได้ตั๋วสี่ดาวหนึ่งใบด้วย อ่ะ อ่ะ โอเค โอเค ก็ดีนะ New Year Mission อันนี้ล่ะ ไหนดูสิ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิป เอ่อ DisgaeaR ก็ประมาณนี้แหละฮะ สั้นๆ สั้นๆ แต่เจ็บปวดไปด้วยการเสียเงิน <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ อ่ะ ก็ อ่ะ สำหรับ War Division ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เออ คือมันอาทิตย์นี้มันไม่มีอะไรใหม่พิเศษครับ ผมก็จะถือโอกาสนี้นะฮะ อ่า ลงเกมอื่นไปเรื่อยๆ <laughs> เกมนู้นเกมนี้ เฮดิสว่าจะลงก็ยังไม่ได้ลงเลย โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ใครที่ อ่า มา subscribe ช่องเพราะ War of the Vision ก็ขอให้อยู่กันต่อไปนะครับ ในช่วงที่เกมเหงาๆ บางทีก็ขอแอบไปอัพเกมอื่นบ้างกันละกัน โอเค แล้วเดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย